เห็นไหม อ้าว โอ้โห วันนี้แสนรู้ไม่หวีผมเหรอทำไมผมตั้งเลย โอ้ยนี่ยุ้ยก็เริ่มผมยาวแล้ว นี่ว่าไปแล้วยุ้ยเขาหน้าเหมือนแบบเหมือนสาวแขกนะอ่าเหมือนสาวแขกไหมแบบเบ้าตาคมๆกินอะไรพี่เซฟให้กินไหมไม่กิน น้องบอกไม่กินค่ะ เสียงหวานขึ้นใช่ไหมตาสั้นเนาะก็ ล่าสุดอ่าล่าสุดไปตลาด เห็นเขาขายหอมแดงนึกว่าเขาขายลิ้นจี่นะคะ เขาขายหอมแดงนึกว่าขายลิ้นจี่อ้าวขุดเสร็จแล้วเหรอ ขุดในอย่างปลูกต้นไม้แน่เลย ปลูกต้นไม้หรือเปล่าค้างไหมคะ พี่โอ๊ตขุดเห็ดถอบไม่ไม่เห็ดถอบแล้วไม่ขุดเราขอ <laughs> เราขอเอาเห็ดถอบแล้วขอเอานะคะ วันนี้มีพี่โอ๊ตกับพี่เซฟอยู่ตรงนี้นะคะพ่อพ่อแสนรู้รับน้ำนะคะจากพี่เอ่อกมลทิพย์นะคะ จากพี่กมลทิพย์หรือป้าอึ่งนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวฝากน้องไปส่ง อ่ะปะไปไหนล่ะ มาหาเงาเสียงก่อน <laughs> มีกับยุ้ยไปไหนแสนรู้มา แสนรู้มาเร็วยุ้ยมา <laughs> อันนี้ไม่ใช่เสียงเจ็บคอเสียงเรียกน้อง พี่อ้อทำเสียงเรียกแสนรู้นะคะ แสนรู้มาเร็ว แสนรู้มายุ้ยมา มาหรือเปล่า อ่าน มาหรือเปล่า กำลังมานะคะอะขอบคุณดาว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ดวงนะคะขอบพระคุณแม่ๆส่งดาวมาเป็นกำลังใจให้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับ Daily Life ของเรานะคะทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์อ่ารู้สึกว่าประมูลกระเป๋าจบไปเรียบร้อยแล้วยังเหลือประมูลภาพวาดมาแล้วสาตาสาตาคมของเรานี่สวัสดีค่ะยุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ้าวโห เสียงไม่เหมือนเขียนแล้วนะเสียงเสียงหวานขึ้นแล้วนะ สวัสดีค่ะ แสนรู้สวัสดีค่ะ แสนรู้ เอา เห็นไหมแม่โอ้โหแต่ละคนนะคะส่งเสียงทักทาย แล้วคุยกับแสนรู้บ้าง <laughs> เห็นไหม อ้าว โอ้โห วันนี้แสนรู้ไม่หวีผมเหรอทำไมผมตั้งเลย <laughs> โอ้ยนี่ยุ้ยก็เริ่มผมยาวแล้ว นี่ว่าไปแล้วยุ้ยเขาหน้าเหมือนแบบเหมือนสาวแขกนะอ่าเหมือนสาวแขกไหมแบบเบ้าตาคมๆนี่ กินอะไรพี่เซฟให้กินไหมไม่กิน <laughs> น้องบอกไม่กินค่ะ เสียงหวานขึ้นใช่ไหมแม่เห็นป่ะเสียงหวานขึ้นนะคะ อือหือ อ่ะมานี่เราไปไหนเราจะไปไหนกันยังไม่ถึงเวลาอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนะคะรั้วไฟฟ้านะคะรั้วไฟฟ้านะคะ มีบริเวณรั้วไฟฟ้า เมื่อกี้เมื่อสักครู่อ่านแล้วค่ะที่ให้อ่าพี่พ่อพ่อแสนรู้ไปรับน้ำอ่านแล้วนะคะอ่านเรียบร้อยค่ะคุณชุติมนต์ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เอ่อดุนดุน <laughs> ดันให้นะคะดันให้นี่อันนี้ก้นใครเอ่ย Horse bottom ก้นของใคร so the next I move to Yui and Sanru so they just greeting to all of you with this sweet voice <laughs> ด้านด้านหลังตรงนี้เป็นอาคารที่พักนะคะท่านไหนที่มาพักอยากจะบอกว่าเดือนมิถุนายนอ่าเดือนมิถุนายนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสองกิจกรรมที่เอามาปัดฝุ่นใหม่นั่นก็คือไปดูช้างฟังบุญอาบน้ำทุกวันเสาร์เปิดจองเท่านั้นนะคะเปิดจองเท่านั้นนะคะนะแล้วก็อีกอันนึงคือดูช้างออกกำลังกายนะทุกเช้าเนี่ยช้างของทุกจุดของเราจะมีการออกกำลังกายนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพานะคะท่านไหนที่มาพักที่นี่นะช่วงเดือนมิถุนายนอ่าที่พักของเรานี่เลยค่ะที่พักตรงนี้นะคะจะพักชั้นบนชั้นล่าง request ได้นะคะถ้ามันไม่เต็ม <laughs> request บอกได้ขอที่แบบว่าเปิดประตูมาได้ยินเสียงสองสาวอ่าได้เลยนะคะ มีมีไปไหน มีมาคุยกับพี่ก่อนแสนรู้มา แสนรู้มาเร็ว <laughs> ทำไมเขาไม่สนใจเรา This is Sanru and Yui, a new elephant just uh moved to our center um, a few months ago. And they have um, their characters and their voice that everyone can remember. Uh, Sanru, or her previous name is Me, so I call her Me. But her new name is Sanru and her friends Yui. So they are they have a different character. So Sanru, she's very sweet, but Yui, she uh, very brave and she like to protect her sister very well when some something happen. แซมแสนรู้กับยุ้ยนี่กลัวเสียงรถนี่กันเนาะ กลัวอยู่กะอ๋อเลยบอยากอยู่ตั้งปุ่นเลย ช่วงนี้รถขุดรถตักนะคะรถขุดรถตัก หรอ ได้ยินเสียงก็เลยไม่อยากอยู่ใช่ไหมเสียงรถแมคโคร หันหน้ามาคุยกันหน่อยสิสองสาว วัวตรงนู้นหรองั้นเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นก็ได้แต่ขอไปหน่อยไปทางไหน <laughs> ไปตรงไหนได้ ไปตรงไหนได้จ๊ะขอไปหน่อยได้ไหมจ๊ะอ่า การเข้าหาช้างนะคะการเว้นระยะเนาะการเว้นระยะเราไม่ควรเข้าใกล้ในระยะที่หางมาถึงเรานะคะซึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ ควรเว้นระยะอย่างน้อย สองถึงสาม เมตรนะคะเพราะว่าหางเขาเนี่ยเวลาเขาปัดนะนี่เวลาเขาปัด <laughs> แล้วเขาปัดนะคะ พี่เซฟกำลังพยายามดึงยุ้ยมาให้นะคะ เดี๋ยวคุยกับมิมี่ก็ได้มิมี่อยู่ตรงนี้คุยกับแสนรู้ก็ได้ แสนรู้ค่ะ ไม่คุย น้องบอกไม่คุยด้วยไม่คุยกับเงาเสียงตัวเองหน่อยเหรอ เน็ตขาดขาดหายหายเฮ้ยใช่ใช่เน็ตของเดียขาดขาดหายหายไหมคะหรือว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอปัดดูว่ามันไปแบบไปแอบ ไปแอบเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือเปล่า ทุกท่านค่ะขออนุญาตแป๊บนะคะกลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาหรือยังคะ กลับมาหรือยังเอ่ยเมื่อกี้น่าจะไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่อาคารที่พักนะคะขออภัยขออภัย ขออภัยนะคะ เดี๋ยวกำลังขอเข้าไปดูคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง ฝากจกพุง ฝากจกพุงหน่อย อ่า this is a, a general age for an elephant about twenty years old. She's just over a teenager.
ต้องไปเที่ยเลย
<laughs> อันนี้เป็นช้างวัยรุ่นนะคะตอนนี้ชัดเจนอะกลับมาแล้วกลับมาแล้วนะคะ เขาจำได้ไหมคะเขาจำได้ไหมคะ จับไปได้ไหมคะอืมเขาจับงวงเลยได้ไหมคะจับงวงเลยได้ไหมคะ อ๋อน้ำมาแล้ว นี่ ไปไหน ไปไหนต่อ ไปเรื่อยๆ
ลัดล้าครับ
ไปเรื่อยๆนะคะ ไปตามน้องๆไปนะคะก็ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ มาเที่ยวหากันได้ช่วงฤดูฝนนะคะโปรโมชั่นของเราก็จะค่อนข้างที่จะเอ่อ เรียกว่าเป็นโปรแบบ อยากให้ทุกคนมาอ่าเที่ยวป่าเที่ยวหน้าฝนเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะมันเขียวเออมันเขียวมันชอุ่มมันแบบว่าเห็นแล้วแบบทุกคนต้อง อยากจะมานะคะ เงาเสียงนะคะเงาเสียงไม่ไม่ทำเสียงมี่นะเดี๋ยวเอ่อท่านที่เข้ามาหลังๆแล้วแบบเดี๋ยวอาจจะแบบงงว่าเอ๊ะคิดว่าน้องมี่บ่นนะจริงๆไม่ใช่ ตอนนี้ชัดเจนหรือยังเอ่ยชัดเจนแล้วใช่ไหมคะทุกท่านค่ะ วันนี้เสีย ปากจับปากห้อยน้องแสนรู้ <laughs> จับปากห้อยน้องแสนรู้เหรอ แสนรู้ให้จับไหมนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะขอบคุณ ทุกท่านที่ ขอบคุณแม่ๆที่ เลี้ยงอาหารช้างแล้วก็รวมถึงนะคะเลี้ยงน้ำน้ำให้กับทั้งพี่ควานทั้งแอดมินด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่สนับสนุนและอยู่กับเราตรงนี้นะคะ นี่บางท่านว่าชัดครับชัดค่ะลองใส่เสียงดีเลย์หรือเปล่าเสียงจะดีเลย์นิดหนึ่งนะคะ เสียงอาจจะดีเลย์นิดหนึ่ง ไปไหน อ่าใช่เสียงดีเลยนิดนึงชัดเจนแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะฝากติดตามสำหรับ Daily Life นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะก็จะพาทุกท่านมาเจอกับน้องช้างผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนวนกันไปนะคะอยากพาไปทุกจุดเลยแต่บางที่แบบอาจจะไม่มีสัญญาณนะคะจะไม่มีสัญญาณนะคะก็จะพยายามนะคะที่จะเอ่อเรียกว่าให้ทุกท่านได้เจอกับน้องช้างที่ท่านรักและคิดถึงนะคะสำหรับช้างเชือกไหนที่ไม่มีสัญญาณหรือไม่มีแบบเขาเรียกอะไรออยู่ในจุดที่ ไปถึงยากนะคะก็อาจจะมีในส่วนของคลิปในส่วนของ วิดีโอนะคะอย่างโดยเฉพาะน้องมีนาเนาะนะคะโดยเฉพาะน้องมีนานะคะ กิจกรรมใหม่ใช่ไหมคะกิจกรรมใหม่เดือนมีนาเราก็จะมีเปิดให้ไปดูนะคะ ปางบุญอาบน้ำอ่าไปดูปางบุญอาบน้ำจะเป็นทดลองก่อนไปทดลองก่อนนะจะเริ่มเสาร์เสาร์แรกวันที่หนึ่งนี้นะคะจองสิบที่นั่งด่วนๆเลยสิบที่นั่งด่วนๆนะเดี๋ยวจะมีการโพสต์เปิดจองนะคะโพสต์เปิดจอง สิบที่นั่งด่วนๆสำหรับไปดูปางบุญนะคะช่วงเวลาสามโมง สามโมงครึ่งนะสามโมงครึ่งถึงสี่โมงโดยประมาณสามโมงถึงสี่โมงช่วงเวลาประมาณนี้นะคะแล้วก็กิจกรรมเดินป่าเดินป่าท่องไพรกับช้างโปรแกรมเดินป่าท่องไพรกับช้างนะคะปกติราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจองสิบที่นั่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะก็เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นนะสำหรับท่านไหนที่อยากจะเดินป่าช่วงฤดูนี้ช่วงฤดูฝนแบบนี้นะคะก็ สามารถที่จะ ติดต่อกันเข้ามาได้สำหรับเดือนมิถุนายนนะคะพาไปหานักเรียนช้างอ๋อวันนี้วันนี้ไม่ได้ไปค่ะวันนี้ plan ว่าจะไปดูช้างชราช้างคุณยายเนาะเสร็จแล้วก็มาต่อที่น้องแสนรู้และน้องยุ้ยนะคะแล้วหลังจากนี้เสร็จสิ้นจากตรงนี้ก็เดี๋ยวพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวนี้ไลฟ์ของเราทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาเก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกาโดยประมาณนะคะอาจจะบางวันอาจจะมีแบบมาเช้ากว่าบ้างมาเร็วบ้างนะคะ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับภารกิจขึ้นอยู่หน้างานนะคะ น้องบารันนอนบ้างหรือยังอ๋อน้องบารันเมื่อเช้าที่ไปสอบถามพี่ควานนะพี่ควานก็บอกว่ามีเขาจะถ้าช่วงระหว่างวันจะไม่ค่อยได้พักผ่อนเนื่องจากว่าอ่าอาจจะเป็นในในเรื่องด้วยกับอ่ารถหรือช้างหรือเสียงรบกวนรอบข้างแต่ว่าน้องเขาจะพักผ่อนหลับในช่วงเย็นช่วงห้าถึงหกโมงเย็นก็จะมีการหลับนะคะอันนั้นไม่ต้องกังวลเพราะว่า พี่ควานและคุณหมอก็ดูแลพยายามดูแลน้องอย่างเต็มที่นะคะ So I would like to say thank you to everybody that support and stay with us. So today we start and talking about retired elephants, and then we just uh, move to Senru and Yui's two friends that you can see about the relationship between an elephant. An elephant, they are social animal, and then they have friends, they have um, social and and elephants, especially for elephant herds or Pangboon elephant herd in our center, that they they are a big group and they are relative. They have a materials, they have leaders of the group that we can observe about an elephant behavior. And now even the two girls, they have different characters, different behavior, and even the way when they eat also different too. สองสาวของเรานะคะ มินิโคชบาลที่กันนั้นก็มีใครไปบ้างอ่าหมายถึงช้าง <laughs> หมายถึงทีมงานค่ะ ถ้าหมายถึงช้างต้องอุบไว้ก่อนอ่าแต่ถ้าหมายถึงทีมงานนี่เราแทบจะยกขโยงกันไปนะคะ <laughs> เพราะว่าเราเตรียมตัวต้อนรับเกียมรับมือท่านไหนอยู่ลำปางท่านไหนอยู่ลำปางนะคะ เกียมรับมือนะคะ เดี๋ยวเราจะขนเอาความสนุกนะเอาโปรแกรมเอากิจกรรมนะคะ ไปเสิร์ฟถึงที่เลยที่มินิโคชบาลที่กาดนั่งก้อมนะท่านไหนที่แบบว่าเดินทางมานี่อาจจะไกลไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรา move กันไปคนละครึ่งทางนะคะฝั่งยุ่มก้นยุ่มก้นไม่น่าไหวยุ่มก้นไม่น่าไหว ยุ่มก้นไม่น่าไหวขอจับงวงก่อนดีกว่ามันวันนี้น้องยุ้ยมาทักทายแล้วเลยแต่น้องแสนรู้นี่แหละตั้งแต่เราเลียนแบบเสียงน้องน้องก็ไม่ค่อยอยากจะพูดคุยด้วย <laughs> น้องไม่อยากพูดคุยด้วยเลยน้องแบบว่าเอ๊ะทำไมเสียงเหมือนเรา อ่ะเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวพบเจอกัน Daily Life สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ Daily Life สำหรับวันพรุ่งนี้นะก็จะมีแอดมินประจำวันที่จะมาปฏิบัติหน้าที่นะคะในส่วนของอาหารช้างนะวันนี้ขอบคุณคุณ กนกวานคุณนันทวานนะคะคุณอ่า มิมี่คุณอะไรมินิโซไม่ใช่คุณมิมี่คุณมินิคุณมินิโซนะคะแล้วก็รวมถึงอีกท่านหนึ่งที่ฝากมาให้น้องคมแสนด้วยเดี๋ยวยังไงจะทำการนำไปมอบให้คุณนิธินันนะคะฝากให้น้องคมแสนเนาะเดี๋ยวไปดูไปดูคิวแป๊บหนึ่งนะของน้องคมแสนนะคะเพราะว่าตอนนี้ห้าอ่าจำนวนห้าร้อยบาทอาจจะดูอาจจะเยอะเกินไปนะเดี๋ยวอาจจะดูว่าวันนี้เพื่อนๆเข้ามากันเยอะหรือเปล่าจะได้แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ไปแล้วเหรอ สองสาวไปแล้วเหรอ แต่รู้ bye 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 ก่อนเร็ว แต่รู้ bye bye ก่อน <laughs> ให้ดูแต่ก้นเบนมาเบนมา bye bye ก่อนค่ะ บายบายก่อนเร็วอ่า แสดงว่าตะกี้ที่ไปไปคุดนี่คือไปฝังสมบัติใช่ไหมไอ้โอ๊ตไปฝังสมบัติ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไหนโอ้โหตรงนี้เรียบเลย ขอบคุณค่ะเขาบอกขอให้จกแก้มหน่อยได้ไหม ขอจกแก้มหน่อยได้ไหม ขอจับงวงก็ได้ ขอจับงวงหน่อยได้ไหมอ้าว อ้าวจ้ะอ้าวจ้ะ ขอจับหน่อยโอ้ยตายแล้วมีเยอะเหมือนกับเราเลยนะตัวเองอะ <laughs> เขาบอกอยู่ให้จับปากห้อยของน้องให้จับปากห้อยของน้อง นี่เขาเรียกว่าเป็นคนอะไรนะปากเยอะต่างหากนี่ปากเตย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ